วิธีดูเอ็ททำยังไง ไปดูกันค่ะ
มาที่หน้าโปรไฟล์ ไปที่หน้าหลัก ค้นหาชื่อด้านบนเลยค่ะ ว่าเราจะดูเอ็ดกับใคร แม่หญิงเลือกช่องแม่วันดันช่องค่ะ พิมพ์ชื่อช่องหาเจอแล้วก็เลื่อนหาดูคลิปเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่แม่หญิงเลือกนะคะ กดเข้าไปเลย กดปุ่มแชร์ด้านข้างเลยค่ะ จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เห็นบาร์แถบล่างไหมคะ ดูเอ็ดเลยค่ะ กดเข้าไปรอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้เลยค่ะ จะเป็นช่องสองช่องนะคะ เราก็ปรับแต่งคลิปตามข้อความที่ขึ้นด้านข้างคลิปเลยนะคะ ว่าจะเพิ่มข้อความหรือเราจะเพิ่มสติกเกอร์ ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ วิธีการทำดูเอ็ดใน TikTok หลังจากพิมพ์ข้อความสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วก็กดถัดไปได้เลย แล้วก็บันทึกเสร็จขั้นตอนการดูเอ็ด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ